เบี้ยวมาเชียว <laughs> สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้เหมียวมาอัปเดตเลื่อยยนต์ของยี่ห้อ Newwest นะคะ รุ่น หกหกแปดแปด ไอ มารีวิวแหละนะคะ มาขายแล้วก็พอดีลูกค้าสั่งเครื่องเข้ามานะคะ แล้วก็อยากให้ลองเครื่อง test เครื่อง สตาร์ทเครื่องอะไรให้ด้วยก็เหมียวก็เลยทำเป็นคลิปนี้ขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ Newwest หกหกแปดแปด ไอ นะคะ เป็นโมเดล ห้าแปดศูนย์ศูนย์ ลูกค้าทราบดีอยู่แล้วเนาะ ลูกสูบเขาจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง มิลนะคะ เป็นเครื่องไต้หวัน แล้วก็ที่พิเศษเลยของเขาก็คือแคร้งเครื่องของเขาเป็นมีเนียมนะคะ ผสมแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งก็จะทนกว่าความร้อน อ่ะ ทนความร้อนนะคะ แล้วก็คลายความร้อนได้ได้ดีได้เร็วนะคะ ท่อล็อตใหม่นะคะ เป็นท่อรูเดียวนะคะ อันนี้คือท่อที่เขาแถมมาที่จะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นรูเดียวนะคะ เดี๋ยวรีวิวไว้หลายรอบมากลูกค้า บางล็อตมาก็สองรู บางล็อตมาก็รูเดียวนะคะ บางลูกค้าซื้อไปแต่ละทีบางท่านไปดูคลิปเก่าๆมาเงี้ย ก็สับสน เอ๊ะ โดนของปลอมหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมมาล็อตนี้รูเดียวนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะลูกค้า แต่ละล็อตบางทีก็สองรู บางทีก็หนึ่งรู แล้วก็ล็อตล่าสุดนี้หนึ่งรูนะคะ ลูกค้า นะ หมายถึงตรงนี้นะ หนึ่งรู มาดูรายละเอียดตัวเครื่องกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เป็น Newwest แท้นะคะ ลูกค้า คำว่า Newwest ตรงนี้เป็นตัวนูนขึ้นมานะคะ เป็นตัวหนังสือตัวนูนค่ะ เป็นสีส้มเทาแบบนี้ ลานสตาร์ทเป็นลานหนักนะคะ เป็นดึงหนักลูกค้า ก็เสียยาก เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือที่ลูกค้าเจอก็ที่บ่นกันก็คือ เอ่อ เชือกจะขาดง่ายนั่นเองนะคะ แต่ว่า แต่ว่า เอ่อ ลานหนักใช้งานแล้วจะทนกว่านะคะ คลิปที่แล้วเหมียวที่ไปรีวิวตัดต้นยางมา พี่ที่เขาตัดคือ <laughs> หิ้วไว้นะคะ แล้วก็มือเดียวแล้วก็ดึงเลย ก็ ก็ไม่ได้ ก็สตาร์ทได้เลยนะคะ ไม่ได้หนักมากขนาดนั้น สตาร์ทง่ายอยู่ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด งัดขึ้นงัดลงแบบนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้าที่สำคัญนะคะ ที่เหมียวคุยกับลูกค้าที่เคยใช้งานมาค่ะ ใช้งานอยู่ได้เป็น หกเจ็ด ปีเหมือนกันนะคะ Newwest ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะคะ ร้อนแล้วดับหรือว่าร้อนแล้วติดยากหรือแบบทิ้งไว้นานๆ หยิบมาสตาร์ทก็ติดง่ายได้เลยนะคะ สเตอร์เป็นสเตอร์แหวนนะคะ เบอร์สามทับแปดนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้ามือใหม่นะคะ บางท่านแปลกใจว่ามัน เอ๊ะ มันโยกแบบนี้ปกติหรือเปล่า อันนี้ปกตินะคะ มันโยกได้แบบนี้ปกติ เนี่ยค่ะ มันจะ มันจะไม่ได้ชิดสนิทนะคะ มันโยกได้ปกติ เดี๋ยวดูตัวอื่นก็ได้ ปกตินะคะ กลิ้งกลิ้งได้ปกติอย่างนี้นะคะ มีสีเดียวนะคะ ทำสีเดียวค่ะ หกหกแปดแปด ไอ นะ แล้วก็ อ่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า มือเบรกเขา ฝาเบรกเขานะคะ เวลาตั้งโซ่ลูกค้า ปรับตั้งโซ่ตรงด้านข้าง ตรงเนี้ย เรียกลูกค้าเรียกกันด้านข้างหรือด้านหน้าคะ เนี่ยค่ะ มันอยู่ตำแหน่งเนี้ยค่ะ คือมันปรับง่ายนะคะ โดยยี่ห้ออื่นๆ โดยทั่วไปมันจะต้องปรับตั้งโซ่ตรงนี้ นะคะ ซึ่งมัน คุยกับลูกค้ามานะคะ บอกว่ามัน อ่า ลูกค้าบางท่านบอกมันปรับยาก แล้วก็ใช้ไปนานๆ มันชอบ หล่นหาย แบบมันหล่นหายออกมาด้าน ด้านข้างหน้าอย่างเงี้ยเองอะนะคะ นะคะ ของ New West ไม่ต้องนะคะ ลูกค้า ปรับด้านข้างตรงนี้เลย ปรับง่าย หมุนง่าย ก็ใช้ เอ่อ เครื่องมือเนี่ยค่ะ หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าปรับด้านหน้าอย่างเงี้ย เวลาหมุนน่ะ มันชนกับบาร์ใช่ไหมคะ ลูกค้านึกภาพออกเนาะ ทำมาดี ทำมาดีลูกค้า New West ตรงนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ เป็น ตัวนูน อ่ะ อย่างนี้เห็นชัดกว่า แล้วก็โรงงานทำมาค่อนข้างเสถียรนะคะ ก็ไม่ เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ อย่างเช่นคือเปลี่ยนแปลงในที่นี้คืออย่างเช่นแบบ อย่างปาเตโลบางที ล็อตหนึ่งก็ ตรงนี้เป็นตัวนูนบ้าง ตรงนี้เป็น อ่า สติกเกอร์บ้างนะคะ แต่ของ New West ยัง คงเดิมนะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจาก นอก นอกจากท่อเนี่ยค่ะนะคะ ในส่วนอื่นๆก็บาร์นะคะ เป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้วครึ่งของยี่ห้อโอริกอนนะคะ เอ่อ หัวเฟืองนะ ลูกค้า เป็นหัวเฟืองนะคะ โซ่นะคะ ก็เป็นของยี่ห้อโอริกอน สิบเอ็ด นิ้วครึ่งเหมือนกัน หรือ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ สองทีมีไปให้นะคะ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่ได้แถมนะคะ ตอนนี้กลับมาแถมให้เหมือนเดิมแล้วนะคะ สองทีของเอ่อของ New West หนึ่งลิตร นะ ใช้แล้วเครื่องสะอาดดีลูกค้านะคะ ของยี่ห้อของเขา ตัวนี้หนึ่งลิตรค่ะ แถมไปให้เลย ที่ตวงน้ำมันนะคะ ก็แล้วก็อะไรเครื่องมือ ชุดเครื่องมือ และคู่มือ และใบรับรองแรงเครื่อง นะมีไปให้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ตวงน้ำมันนิดนึง อ่า ที่ตวงน้ำมันของ New West ตัวนี้นะคะ อัตราส่วนเขา ลูกค้าวิธีการผสมน้ำมันก็ใช้อัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง นะคะ ฝั่งนี้นะ รู้ได้ไงก็เนี่ยค่ะ นะคะ อัตราส่วนผสมน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ก็ ใช้อัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เผื่อท่านใดไม่ทราบนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงลูกค้าใช้เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้นะคะ ผสมออโตลูปด้วยนะ ผสมสองทีด้วยนะคะ เติมช่องนี้นะคะ ส่วนช่องนี้เติมหล่อโซ่นะคะ ก็เติมให้มันพอดีปากเกลียวเนี่ยค่ะ หรืออาจจะไม่ต้องพอดีก็ได้ เดี๋ยวเวลาปิดฝาแล้วมันจะล้นนะคะ อ่ามาดูอัตราส่วน <coughs> ใน กระติกตวงน้ำมันแล้วกันนะคะ นี่ใช้อัตราส่วนนี้นะคะ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เนี่ยค่ะ ลูกค้าเห็นไหม ก็คือลูกค้าเติมให้เต็มนี้เลย ฝั่งฝั่งนี้เติมเบนซิน ฝั่งนี้เติมสองที นะคะ ฝั่งเล็กเติมสองที ฝั่งนี้เติมเบนซิน เบนซินเต็มแกลลอนนี่รู้สึกจะประมาณลิตรหนึ่งนะคะ ลูกค้าเติม เบนซินนะคะ ฝั่งใหญ่ เต็มแกลลอนนี้อยู่ที่ขีด หรือเติมเติมให้ถึงขีดสิบอะค่ะ เพราะว่ามัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันมีอัตราส่วนมาให้อะเนาะนะคะ ลูกค้าจะได้เติมออโตลูปฝั่งนี้ถูก ถ้าลูกค้าเติมเอ่อเติมเบนซินถึงขีดสิบลูกค้าก็เติมออโตลูป ถึงขีดสิบตรงเนี้ย ถึงขีดขีดสิบ ตรงนี้นะคะ เลขนี้นะคะ แล้วก็เขย่าผสมกัน ก็เป็นอัตราส่วนที่ถูกต้องที่เขาแนะนำมานะคะ แค่นี้เองวิธีการใช้น้ำมัน นะป่ะเดี๋ยว เริ่ม กันเลย เดี๋ยวไปลอง test เครื่องกันลูกค้า อันนี้ขอบคุณลูกค้าคุณสิริวัลนะคะ จังหวัดสงขลา สั่งเครื่องเข้ามา สั่งให้ลองให้ด้วยนะคะ test ให้ด้วย เดี๋ยวลองอ่าเปลี่ยนท่อแล้วเราก็สตาร์ทกันเลย ท่านใดหาเครื่อง คุณภาพกลางๆหน่อยนะคะ ที่มันคล่องตัวที่ไม่ต้องถึงกับสตินนะนะเหมียวแนะนำเป็นตัวนี้เลย ใช้งานถึกๆทนๆนะคะ ประหยัดน้ำมัน สิ่งที่สำคัญเลยนี่เหมียวว่าน่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนาะใช่ไหมคะ ถ้าใช้ งานทุกวันทุกวันตัดทุกวันทุกวันนี้ถ้ากินน้ำมันนี่ก็ โอ้ ไม่น่าจะไหว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องที่จะให้เรื่องที่จะช่วยลูกค้าประหยัดน้ำมันได้ยิ่งขึ้นก็คือโซ่นะคะ โซ่ต้องรับคมๆด้วยนะคะ โซ่ที่ลูกค้าใช้งาน มันไม่คมมันก็จะเร่งตัดไม่ไป มันก็จะเร่ง พอเวลาตัดไม่เข้ามากเราก็เร่งเยอะเร่งเยอะ มันก็กินน้ำมันเปลืองน้ำมันนะนะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ซึ่งท่อไอเสียตัวนี้ถอดทิ้งไปเลยนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ท่อไอเสียที่เขา ติดมาให้ข้างนอก ดูหน่อยที่มันใช้ไม่ได้ยังไง ก็คือรูรูตรงกลางข้างในนะ มันเล็กนะคะ นะคะอ่ะมาดูรูที่เขาใช้ได้อ่ะรูตรงกลางตรงนี้มันใหญ่นะคะโอเค อันนี้ของลูกค้าที่สงขลานะคะ ลองเครื่องให้เลย เทสเครื่องให้เลยนะคะ พูดถึงลานนิดนึงลูกค้า ลานมันเป็นลานหนักเนาะทำไมมันถึงทนก็เพราะว่า เอ่อสปริงลานข้างในเขา มันมีตัวเดียวแล้วมันเป็นตัวใหญ่นะคะ มันก็เลยจะ ขาดง่าย เออขาดหักยาก นะคะ หักยาก เรียกว่าหักแล้วกัน มันจะหักยากอะค่ะ มันเป็นตัวใหญ่ตัวเดียว แล้วก็ที่ลูกค้าหลายๆท่านชอบเลยเวลาหักแล้วมันเปลี่ยนง่ายอะค่ะ คือแบบมีสำรองติดไว้ บนรถเนี้ย ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเองได้ง่ายๆ ส่วนสปริงลานที่มันเป็นลานเบานะคะ สปริงลานจะมีสองตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่ ตัวเล็กมันก็จะชอบหักก่อนเงี้ยค่ะ พวกพี่ๆเขาก็จะชอบหงุดหงิดกันนะคะ เขาก็เลยจะชอบตัวที่มันเป็นลานหนักมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับลูกค้า สะดวกดีกว่าเนาะ บางคนก็ ลานหนักก็ไม่ชอบเลยก็มี หนึ่งหนึ่งหกตรงนี้เป็นเดซิเบลนะคะ เป็นความดังเสียงนะคะ เดี๋ยวรอช่างสักครู่นะคะลูกค้า เปิดสวิตช์นะคะ ดึงโชคนะคะ อืม แล้วก็สตาร์ท เมื่อได้ยินเสียงแบบเมื่อสักครู่ก็ปิดโชคนะคะ แล้วต่อ โอเค เรียบร้อย เสียงลั่นดีเหมือนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวลองให้ช่างอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ อ่ะไม้ลองอีกที รอบต่อไปก็ไม่ต้องเปิดโช้คแล้วเนาะใช่ไหมไม้อะค่ะรอบเปิดต่อไป
ใช่
อ่ะโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไม้เคลียร์จัดแจงแพ็คเลย
โอเค
ไอ้อะไรนะ เอาน้ำมันออก แล้วก็เร่งให้ น้ำมันหมด ถูกไหม พี่พูดถูกไหม
ถูก
<laughs> เรียบร้อย ติดง่ายลูกค้า เสียงโคตรแน่นอะ ลั่นด้วย <laughs> ป่ะ เดี๋ยวจัดเตรียมส่งคุณสิริวัลนะคะ สงขลา เทออกนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งให้เหมียวปรับจูนจะไม่ได้ปรับจูนนะคะ เพราะว่าเหมียวว่าเสียงหรือการตั้งค่ามาจากโรงงานเขาเหมียวว่าเขาโอเคแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าพี่ๆ professional แล้วนะคะ ถ้ายังไม่ชอบปรับจูนเองได้ตามใจชอบนะคะ เหมียวจะไม่ได้ปรับจูนให้ อ่ะ ไม่เอาเร่งเร่งน้ำมันออก หมดยัง โอเค โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ท่อมันหายเย็นก่อนไหม อืม ท่อมันยังร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจัดส่ง อ่ะ ถึงไหนละลูกค้า ท่านใดอยากได้นะคะ โทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่ง เรียบร้อย เก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วเรียบร้อย นะคะ อะไรอีก ชอบนะเหมียวชอบ <laughs> ในชอบในส่วนของตัวตั้งโซ่เขาอะค่ะนะคะ มันปรับตั้งด้านข้างง่ายดี เนื้องานก็ละเอียดนะคะ อีกอย่างหนึ่งเออ ตรงตรงนี้สำคัญเลยลูกค้า ได้ ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคะ ได้มาตรฐานตรงนี้ ตรงนี้แหละที่ ที่จะยืนยันในเรื่องของความมาตรฐานทั้งคุณภาพแล้วก็การกระบวนการการผลิตนะคะ อ่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ลูกค้าฝากสินค้าแล้วก็ฝากคลิปของเหมียวไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ